แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับแจกเงิน 10,000 บาทเฟส2นะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่าเราทำไม่ได้นะครับให้คนรู้จักทำให้คนรู้จักลงให้เขาบอกว่าทำสำเร็จแล้วแต่พอมาดูอีกทีพอถึงวันจริงขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ นะครับหลายท่าน ตกประสบปัญหาเดียวกันนะครับแล้วก็เลยเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่า มีแชร์ข้อความแบบไหนมานะครับนี่ค่อนข้างยาวเลย เราทำไม่ได้นะครับจึงไปให้คนรู้จักลงนะครับให้เขาบอกทำสำเร็จแล้วแต่พอมาดูอีกทีขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จหากคุณต้องการร่วมโครงการให้ไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็เลยรอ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 แต่ต่อมาขึ้นปิดการลงทะเบียน แล้วข่าวก็ออกมาว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จจะถูกตัดสิทธิ์แบบนี้ไม่สงสารกลุ่มนี้บ้างเลยเหรอเราพยายามทำเองแล้วแต่ทำไม่ได้ถึงให้เพื่อนบ้านทำให้หลายท่านประสบปัญหาเดียวกันนะครับว่า ทำไม่สำเร็จลงไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็เลยเป็นเหตุให้ถูกตัดสิทธิ์ไปเพราะนั้นเดี๋ยวต้องลองดูนะครับรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนดูนะครับว่ามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าเงื่อนไขมันตรงกับเรานะที่สามารถไปลงได้ก็สามารถไปลงรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ เพราะว่ารอบอื่นๆเนี่ยมันคงลงไม่ได้แล้วแล้วก็เฟส3นะครับเฟส3กับรอบไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะเป็น2เฟสสุดท้ายอันนี้พูดเฉยๆนะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะมีเฟสอื่นๆรอบตกหล่นของคนนู้นคนนี้นะครับหรือของผู้สูงอายุก็เป็นไปได้ก็ต้องรอดูนะครับรอดูเรื่องราวเหล่านั้นต่อไปนะครับเพราะนั้น ใครที่ตกที่นั่งลำบากเดียวกันนะครับหรือ มีปัญหาการลงทะเบียนนะครับลองคอมเมนต์ลองแชร์ความคิดความเห็นนะครับแชร์มาหน่อยว่านะครับ ทำไมถึงลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วก็ขึ้นข้อความอะไรแล้วก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับ เปิดโอกาสแบบไหนยังไง นะครับลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้เอาไอ้ที่คุณแชร์นี่แหละมาพูดคุยกันนะครับมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ออนไลน์นะครับในทุกๆวันนะ จะได้เป็นการส่งเสียงนะครับอีกเสียงหนึ่งนะไปให้กับทางรัฐบาลได้พิจารณาเนาะทุกคนจะได้มีโอกาสนะครับเพราะผมมองว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ควรจะแจก ให้กับทุกคนหมดเลย นะครับไม่ควรที่จะแบ่งนะอย่างน้อยเฟส1เนี่ยมันแจกให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแบบทุกคนแล้วนะเฟส3เฟส2เนี่ยก็น่าจะแจกให้กับผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุท่านจะได้เอาเงินนี้นะครับไปใช้จ่ายนะครับให้เกิดประโยชน์เนาะเพราะว่าเขาก็บางคนไม่มีเงินจริงๆบางคนเงินน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับไปทำงานเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วนะครับมันเป็นเรื่องจริงที่ ทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับ ลองแชร์กันเข้ามาหน่อย ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ1หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ2ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรก1ต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ